สวัสดีครับช่อง Jin Jirayu วันนี้จะมากินแผนที่ประเทศไทยนะครับ เราไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเรื่องแผนที่ประเทศไทยกันวันนี้สาระนะคะมีภาคเหนือนะคะอีสานนะ เราทำค่ะอันต่ออันนี้คือภาคตะวันตกนะคะ นี่ภาคตะวันออกนะคะนี่ภาคกลางและภาคใต้นะคะเราไปกินกันเลยครับ ภาคตะวันตกทุกคน เหมือนเคี้ยวเกี่ยวข้าวเลยครับภาคใต้
<laughs>
ภาคที่เราอยู่นะคะภาคเหนือนะคะ
กิน ภาคนี้ค่า พี เอ็ม สูงไหมลูก
มาก ไปดูได้เลยไหนจะคนรู้นั่นหรือ พี เอ็ม ไปดูที่คลิปเต้นได้เลยนะครับ กินภาคแผ่นดินอีสานแตกแห้งแล้งนี่ ตะวันออก ภาคกลางมีแค่ติ้งเดียว อันนี้เป็น ป้ายนะคะ
อุ้ย อุ้ย เป็นใต้ป๋อป้าย
ของคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ